ข้อ สี่ จงวิเคราะห์ผลกระทบของรายได้ประชาชาติในการดำเนินการนโยบายการคลังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง รัฐบาลลดเงินเดือนข้าราชการลง สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลต่อ มีผลต่อรายได้ประชาชาติอย่างไร เมื่อรัฐบาลลด การจ่ายเงินเดือนลง สิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบก็คือ เมื่อรัฐบาลลดการจ่ายเงินเดือนลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือลดเงินเดือนลงเนี่ยนะ คนที่ทำงานราชการก็จะมีรายได้ลดลง เมื่อมีรายได้ลดลงก็จะใช้จ่ายลดลง เมื่อใช้จ่ายลดลงรายจ่ายมวลรวมของประเทศก็จะลดลง เมื่อรายจ่ายมวลรวมของประเทศลดลงรายได้ประชาชาติก็ลดลง นึกเป็นขั้นเป็นตอน รายได้น้อยรายจ่ายก็ต้องน้อยรายจ่ายน้อยรายจ่ายมวลรวมของประเทศก็น้อย รายจ่ายมวลรวมของประเทศน้อยรายได้ประชาชาติของประเทศก็น้อยด้วย ต่อไป ข้อ สี่จุดสอง นะ รัฐบาลลดอัตราภาษีทุกประเภทลงเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรัฐบาลลดภาษีลงเนี่ย จะมี ผลกระทบอย่างไรบ้างต่อรายได้ประชาชาติ เมื่อรัฐบาลลดภาษีลง คนก็จะมีเงินเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายภาษี คนก็จะมีเงินเพิ่มมากขึ้นเมื่อประชาชนมีเงินเพิ่มมากขึ้น ก็จะใช้จ่ายมากขึ้น เมื่อใช้จ่ายมากขึ้นรายจ่ายมวลรวมของประเทศก็มากขึ้น รายจ่ายมวลรวมมากขึ้นรายได้ประชาชาติ ก็มากขึ้นด้วย